สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สื่อและนวัตกรรมครูสิทธิชาติเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาต่อกันที่ ซีรีส์ Apps Script และ Telegram นะครับ วันนี้จะเป็นการสอนสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง เป็นโปรเจกต์ที่เราจะสร้างฟอร์มขึ้นมานะครับ แล้วก็บันทึกข้อมูลเนาะแล้วก็จะเอาข้อมูลนั้นลงมาที่ชีตนะครับจากนั้นนะครับเมื่อข้อมูลลงมาที่ชีตนะครับ เราจะแปลงข้อมูลเหล่านั้นให้กลายเป็น PDF แล้วก็ส่งเข้าไปที่ Telegram จะส่ง Notify เข้าไปที่ Telegram เป็นแบบ document นะครับ ก็คือแบบเป็นไฟล์ PDF เนาะเราต้องมาดูกันว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะครับเบื้องต้นนะครับเราก็ต้องมี spreadsheet ตัวนี้นะครับซึ่งผมจะแชร์ไว้ให้ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้นะครับซึ่งพอเรากดเข้าไปนะครับ เราสำเนาเสร็จเนาะเราได้หน้าตาแบบนี้นะครับ กดเข้าไปที่ตัวส่วนขยาย Apps Script เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าก็จะมีฟังก์ชันต่างๆอยู่นะครับเนาะแล้วก็จะมีไฟล์ index อยู่นะครับทีนี้ส่วนตัว template ตัวอะไรอย่างเงี้ยผมจะยังไม่แจก ผมจะสอนสร้างเกือบทั้งหมดเลยนะครับเริ่มจากชีตเปล่าๆตัวนี้เลยนะครับ ว่าเราจะเดินทางจากตรงเนี้ยไปจนถึงโปรเจกต์สำเร็จเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างนะครับโอเคครับ หลังจากที่เราสำเนาเสร็จเนาะแล้วก็เปิดApps Script ขึ้นมานะครับตัว HTML ตัวนี้ตัว index HTML เนี่ยจะเป็นหน้าฟอร์มเฉยๆนะครับส่วนตัว code.js เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยฟังก์ชันของการเซฟข้อมูลลงชีตนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันของการสร้าง PDF นะครับแล้วก็ฟังก์ชันของการส่งข้อมูลเนาะอันนี้ยังเป็นสร้าง PDF อยู่ อันนี้คือแทนที่ข้อมูลลงไปใน Google Slide นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือส่งแจ้งเตือนไปที่ Telegram นะครับ ในรูปแบบของ Document นะครับ ก็คือเป็น PDF นั่นเองมันจะไม่ได้ส่งเป็นลิงก์นะครับของ Telegram จะส่งไปเป็นไฟล์เลยนะครับ ซึ่งเป็นข้อดีข้อหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับ โอเคครับทีนี้ส่วนเราต้องตั้งค่าก็จะมีอยู่4ส่วนเนาะซึ่งถ้าใครดูมาตั้งแต่ EP แรกๆ ก็พอจะเข้าใจแล้วว่า แต่ละอันเนี่ยเราต้องไปเอามาจากไหนนะครับ โอเคแต่สำหรับ ใครที่เพิ่งมาดูวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกเนาะอาจจะ งงๆเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็พาทำทั้งหมดเลยตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ อย่างแรกครับ เราก็ต้องไปเอาTelegram มาก่อนนะครับ Telegram Token แล้วก็ Telegram Chat ID นะครับ ตัวนี้ทำไงนะครับเราก็จะต้อง ไปสร้าง Telegram Bot ขึ้นมาตัวหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมขอแชร์หน้าจอมือถือผมนะครับ โอเค นะ เมื่ออาจารย์เข้ามาที่ตัว Telegram นะครับก็จะเห็นหน้าตาประมาณนี้นะ จากนั้นนะครับให้อาจารย์พิมพ์ search หาคำว่า bot father นะครับ ตัวนี้นะครับอาจจะต้องใส่แอดเข้าไปข้างหน้าเนาะแต่สำหรับผมเนี่ยมันมีอยู่แล้วผมก็เลย ผมใช้เพิ่งใช้ก็เลยขึ้นอยู่ตรง recent ตรงนี้นะครับ อาจารย์ต้องพิมพ์แอด bot father นะครับถ้าหากว่าเข้ามาครั้งแรกนะ เนี่ยครับก็คือเป็นรูปคนตัวนี้แหละนะครับ เนาะกดเข้าไปนะครับ อาจารย์ก็จะเห็นหน้าตา ต่างๆนะครับเป็นนี้เป็นตัวบอทใหญ่เนาะของ Telegram นะครับ พอเราเข้ามาถึงตรงนี้ก็ให้กดเมนูนะครับ Create new bot ครับ หลังจาก Create new bot ก็ต้องตั้งชื่อนะครับเลือก ชื่อของบอทนะครับ ผมขอเอาใหม่เหมือนเดิมนะครับสร้างใหม่เหมือนเดิมก็ใช้คำว่า PDF report จากนั้นเขาก็ให้เรา เลือก username ของบอทตัวนี้นะครับโดยให้ลงท้ายด้วยคำว่าบอทเนาะ ผมก็เอาเหมือนเดิมเลยคล้ายๆกันเลย นะครับ PDF report bot นะครับ อาจจะมีคนใช้แล้วเดี๋ยวผมขอใส่เป็นเอกลักษณ์ของผมคืออย่างนี้นี่ ใส่แซนด์วิชลงไปอย่างนี้นะครับ โอเคครับมันก็จะเรียบร้อยนะครับเราจะต้องตั้งชื่อให้มันไม่ซ้ำกับคนอื่นนะถ้ามันซ้ำกับคนอื่นจะไม่สำเร็จนะครับ ถ้าสำเร็จจะขึ้นคำว่า done ของ congratulation ขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นสิ่งที่เราจะใช้เนี่ยก็คือตัว โทเค็นในนี้นะครับแต่ว่าผมจะขอก๊อปไปหมดเลยเดี๋ยวเราค่อยไปเลือกเอา ค่อยไปสกัดเอานะครับเอามาหมดนี้ก่อนมันก๊อปง่ายนะครับ เนาะ โอเคครับ โอเคพอเราก๊อปมาใช่ไหมครับนี่เอามาวางนะครับ ตัวที่จะใช้จริงๆตัวที่เป็นโทเค็นเนี่ยมีแค่นี้นะครับ ตัวอื่นเนี่ยไม่สำคัญละนะครับเราก๊อปออกแค่นี้ นี่ก็คือ โทเค็นของ Telegram นะครับ จากนั้น เราจะไปเอา Chat ID มาจากไหนนะครับ Chat ID เนี่ยนะครับอาจารย์ก็จะต้อง ไปต่อ API มานะครับหรือว่าถ้า ขี้เกียจต่อ API นะครับก็มาใช้ตัวที่ผมสร้างไว้ให้นะในการที่จะ get ID นะครับ เนี่ย เราเอาTelegram Token มาวางปุ๊บนะครับแล้วกดค้นหาได้เลย นะครับมันก็จะแสดงข้อมูลขึ้นมาให้ แต่จากตัวอย่างนี้มันยังไม่ขึ้นอะไรนะเพราะว่าผมยังไม่ได้คุยกับบอท เนี่ยครับก็จะขึ้นข้อมูลมาให้แบบนี้ เดี๋ยวผมขอทักบอทผมสักนิดนึงก่อนนะครับ ชึบ ผม ทักทายบอทผมไปละนะครับเดี๋ยวผมกดค้นหามาอีกรอบนึง โอเคครับเนี่ยครับผมก็จะได้ แชท ID มาแบบนี้ นะครับ ถ้าท่านไหนที่งงเนาะก็ลองกลับไปดู EP ก่อนๆได้นะ EP 1 EP 2เนี่ยผมอธิบายพวกนี้ไว้ละเอียดอยู่นะครับ โอเคเราได้แชท ID มาแล้วครับก็ กลับมา อยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปก็คือ Slide ID นะครับ Slide ID ก็คือตัวที่เป็นเทมเพลต ที่เราจะให้เอาไว้สร้างเป็นรายงาน ต้องไปที่ไหนนะครับอาจารย์ก็ไปที่ Google Slide นะครับ นี่ครับไปที่ Google Slide เนาะ แล้วก็สร้าง ไฟล์ใหม่ขึ้นมาสักไฟล์หนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วก็ลบทิ้งไปให้หมด เนี่ยเหมือนเรามาสร้างเทมเพลตที่นี่นะครับ ผมใส่ไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมแชร์ด้วยนะครับ แชร์ให้ทุกคนที่มีลิงก์สามารถเข้าถึงได้นะ จากนั้นข้อมูล ในนี้เราก็ทำเป็นแม่แบบอะไรต่างๆที่เราอยากได้ที่เราสนใจเนาะผมขอเอาแบบง่ายเลยผมขอ ดึงข้อมูล ตัวนี้มานะครับ โอเค นะ ผมเอาแบบง่ายเลยเนาะ ก็คือแบบนี้เลย นะ ก็คือให้มีตารางอย่างนี้นะครับ แต่ทีนี้ข้อมูลเหล่านี้นะครับเราก็จะให้ เขาเนี่ยดึงข้อมูลจากชีต แถวสุดท้ายมาเพราะว่าแถวสุดท้ายก็คือแถวที่ จะบันทึกข้อมูลจากฟอร์มลงมาใช่ไหม วิธีการนะครับก็คือ ให้เราเอาชื่อคอลัมน์ตรงนี้นะครับมาวางเนาะ ภายใต้ปีกกาตัวนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ เนาะ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะแมปข้อมูลอันไหนเข้ามาตรงไหนเนี่ยก็ใช้วิธีการเดียวกันนี่แหละนะครับทีนี้ผมจะแมปข้อมูล ในตรงปริมาณเนี่ย quantity เนี่ย นะครับก็ใช้วิธีเดียวกัน ก็เอามาวางแบบนี้นะครับ ตรงนี้ total ก็เอามาจากคอลัมน์ total แบบนี้นะครับ เนาะเนี่ย ก็คือเป็นการจัดตำแหน่งเฉยๆนะครับเราก็ไปทำแบบฟอร์มที่เราต้องการมานะครับ จากนั้นนะครับให้ สิ่งที่เราจะใช้ต่อจากตรงนี้เราจะลิงก์ ฐานข้อมูลของเราเข้ากับตัว สไลด์เนี่ยได้ยังไงนะครับก็คือเราต้องใช้ slide ID นะครับ slide ID คืออะไรนะครับ ก็คือยาวๆนี้อาจารย์ไม่เห็น URL ของผมเนาะเนี่ยยาวๆเนี่ยครับ slide ID ก็คือตั้งแต่ d slash ตรงนี้นะครับ มาจนถึง slash edit เนี่ยเขาเรียกว่า slide ID นะครับ เนาะให้ก๊อปมาตรงนี้ไปใช้เนาะ อันนี้คือ URL เนาะอันนี้ ทำให้ดูเฉยๆเพราะอาจารย์จะไม่เห็น URL ของผม นะครับ โอเค เนี่ยครับเพราะฉะนั้น slide ID ของเราก็คือตัวนี้ ตัวยาวๆเมื่อกี้ นะครับ ตั้งแต่ d slash ไปจนถึง slash edit นะครับ จากนั้นนะครับ folder ID คืออะไรก็คือเราจะต้องมีการเก็บ PDF เก็บไว้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือจะต้องไป สร้าง ตัว โฟลเดอร์เปล่าๆมาสักตัวหนึ่งนะครับนะผมขอใช้ตัว ทดสอบของผมนี่แหละนะครับ โอเคครับ นี่ โฟลเดอร์ ID นะครับ ตั้งค่าก็มีอยู่แค่นี้นะครับเอา Telegram Token มาใส่ เอา Chat ID มาใส่ เอา Slide ID Template ของเรามาใส่ แล้วก็โฟลเดอร์ที่จะเก็บ PDF นะครับ ส่วนหน้า Index นี้ไม่ต้องปรับอะไรนะครับ ตัวอย่างของผมเนี่ยก็จะมีการใส่ชื่อสินค้าเนาะการใส่ปริมาณสินค้าแล้วก็ ใส่ ปริมาณทั้งหมดที่มีนะครับ มี Input ให้ 3 ตัวนะครับ แล้วก็บันทึกข้อมูลลงชีตไป เสร็จแล้วก็กดปุ่มฟ้าข้างบนครับ จัดการทำให้ใช้งานได้นะครับ แล้วก็อาจจะปรับเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ การทำให้ใช้ใน อันนี้ผมอาจจะใช้ไฟล์เดิมเนาะมันก็เลย มีให้อยู่แล้วนะครับ สำหรับอาจารย์ที่ทำครั้งแรกนะอาจจะขอสิทธิ์เนาะ ผมต้องขออภัยไม่ได้ copy เหมือนอาจารย์ทุกท่านนะใช้ไฟล์เดิมเนาะ มันจะขอสิทธิ์แล้วก็กด ตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้างงก็ไปดู EP ก่อนหน้านะ EP ก่อนหน้านะครับมีทำให้ดูละเอียดทุกอย่างแล้วนะครับ โอเคหลังจากนั้นพอเรา deploy เสร็จใช่ไหมครับเราทำให้ใช้งานได้แล้วอาจารย์ก็ ไปทดสอบดูผมขอทดสอบด้วยลิงก์ dev นะครับ นี่ครับ ก็จะมาอย่างนี้ เนาะผมขอทดสอบดูนะครับเป็นApple นะครับ สัก25 ลูกนะ สินค้าที่มีตอนนี้ก็คือสัก500 อันนะครับ กด submit ลงไปครับ เขาจะใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะเพราะต้องไปสร้าง PDF นะครับ โอเคเรียบร้อย success นะครับ พอ success บันทึกข้อมูลเสร็จก็มาดูเห็นไหมครับนี่บรรทัดนี้คือบรรทัดที่ผมบันทึกเข้ามาเมื่อกี้นะครับ จากนั้นใน Telegram ผมเป็นยังไง นะครับ ใน Telegram ผมเนี่ยก็จะมีข้อมูล โผล่ขึ้นมานะครับ นี่ครับ เป็น Apple เมื่อกี้เห็นไหมครับ ที่เราเพิ่ง บันทึกข้อมูลลงไป พอผมกดเข้ามาดูนี่ครับก็จะมีข้อมูล แมปขึ้นมาอย่างนี้เป็น PDF นะครับเพราะฉะนั้นขนาดของ PDF หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปจัด หน้ากระดาษในตัว Google Slide อ่ะให้มัน เหมาะกับที่เราต้องการเนาะอยากได้เป็นแบบไซส์ PDF แบบ A4 ก็ไปดูว่ามันต้องตั้งค่าไงนะครับอยากได้ PDF A4 แนวนอนแนวตั้งมันต้องตั้งค่าไงก็ ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะครับซึ่งมันทำได้หมดเลย นะครับนี่อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูเนาะว่าเราจะแมปข้อมูลจากการบันทึกฟอร์มเนี่ย มาสร้างเป็น PDF ได้ยังไงนะครับ แล้วก็ส่งเข้ามาใน Telegram ได้ยังไง นะครับซึ่งวิธีการเหล่านี้ก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้ได้กับหลายระบบเลยนะครับ เช่นสต็อกสินค้านะครับ การเช็คเวลาเรียน การรายงานต่างๆนะครับ เป็นประโยชน์มากนะครับ เพราะว่า ไฟล์ PDF แล้วก็การแจ้งเตือนอย่างนี้เป็นที่นิยมในตอนที่เราใช้ Line Notify มากๆนะครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้ก็คงมีแบ่งปันให้กับอาจารย์ทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าหากท่านเห็นว่าช่องนี้มีสาระดีๆให้กับท่านนะครับ มีความรู้ใหม่ๆ มี ท่านเข้ามาแล้วได้อะไรกลับไปบ้างนะครับ ก็กดไลค์ช่อง YouTube นี้กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับผมวันนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ